สวัสดีค่ะ จากช่องอาริยา 96359 นะคะ ช่องอาริยา 96359 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มต่อแขนเสื้อแบบที่ 14 นะคะ ลายนี้เลยค่ะ เราก็จะต่อให้แขนเป็นแขนยาว แบบที่1นะแขนแบบที่1เราเสร็จไปแล้วนะคะ เป็นแขนแบบสั้นปลายหุบเล็กน้อยนะคะ ก็คือปลายจะไม่บาน ปลายแขนเสื้อจะไม่บานนะคะ ส่วนตัวนี้ แขนค่ะ แขนจะเป็นแบบที่2ค่ะ เราจะทำเป็นแขนปลายบานแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำชายแบบนี้เลย ชายเสื้อแบบนี้เลยนะคะ ก็จะบานออกเล็กน้อย ก็คือถ้าใครไม่ทำปลายแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็ปล่อยเป็นชายปกติก็ได้ค่ะ เป็นชายตามลายเลยค่ะ ก็สวยแล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบนี้ ก็ตามได้เลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็น แขนยาวออกมาเลยโดยที่เราไม่ได้ ลดหลักนะคะ เหมือนแขนสั้นปลายหุบนะคะ เราจะลดหลักนะคะ ส่วนตัวนี้เราจะไม่ลดหลักนะคะ เพราะว่าช่วงปลายก็จะบานเอง บานออกมาหน่อยนึงอะค่ะ แล้วเราก็มาทำปลายแบบนี้นิดนึงค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ อันนี้คือแขนนะคะ นี่คือแขนนะคะ ใต้รักแร้นะคะ ใต้รักแร้เรามี2ดอกนะคะ มีด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ เราก็จะใช้ไหมพรม ใช้ด้ายอีกเส้นหนึ่งค่ะ มาผูกเข้ากับตรงนี้เลย ช่องนี้เลยนะคะ ช่องนี้ มุมซ้ายนะคะ ช่องนี้เลย เราก็จะผูกเลยนะคะ แถวที่1นะคะ เราจะเริ่มต้นแถวที่1ตรงนี้ โดยที่แทงหัวเข็มเข้าที่ช่องนี้เหมือนกัน นะคะ เสร็จแล้วก็ ควักไหมมาค่ะ เราจะเก็บเส้นคู่นี้เลยนะคะ ก็โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ โซ่5นะคะ เสร็จแล้วควักธรรมดาที่บนหลักที่5ค่ะ 1 2 3 4 5 บนหลักนี้ค่ะ หลักที่5ควักธรรมดาค่ะ ต่อไปค่ะ โซ่3ค่ะ พอ1คอค่ะ บนหลักที่1 <laughs> บนหลักสุดท้ายค่ะ หลักนี้นะคะ บนหลักสุดท้ายค่ะ 1หลักค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปช่องนี้ 2หลักในช่องเดียวกัน โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันนะคะ 2หลักค่ะ 1 2ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะพอ1คอค่ะบนหลักที่1ค่ะ1หลักค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ ควักธรรมดาที่บนหลักที่5ค่ะ1 2 3 4 5หลักนี้นะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่หลักที่5บนหลักที่5ค่ะ1 2 3 4 5บนหลักนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้ค่ะ แถวที่1นะคะ ของแขนเสื้อแบบที่2แขนยาวนะคะต่อไปค่ะโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะพอ1คอค่ะบนหลักสุดท้ายหลักนี้1หลักค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องนี้เลยช่องที่เป็นโซ่3นะคะ2หลักในช่องเดียวกัน โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะพอ1คอค่ะที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน2หลักค่ะ พอ1คอบนหลักที่1ค่ะ1หลัก โซ่3ค่ะ1 2 3ควักธรรมดาที่บนหลักที่5ค่ะ1 2 3 4 5หลักนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะวนไปนะคะทุกดอกเลยนะคะจนครบแถวนะคะแถวที่1ก็คือดอกสุดท้ายก็คือ ดอกสุดท้ายของแถวที่1จะเป็นดอกนี้นะคะ ดอกสุดท้ายของแถวที่1จะเป็นดอกนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่2กันนะคะตอนนี้วนไปเลยนะคะจนมาถึงดอกนี้ดอกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาจบแถวที่1กันตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มแถวที่2กันอีกทีนึงนะคะตอนนี้ก็ตามนี้เลยค่ะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงดอกสุดท้ายนะคะของแถวที่1ดอกสุดท้ายของแถวที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาจบดอกสุดท้ายก่อนนะคะพอเราพอ1คอนะคะ หลักสุดท้ายเสร็จที่ดอกสุดท้ายก่อนจะเป็น ช่วงใต้รักแร้นะคะคืออันนี้คือมุมขวานะคะนี่คือมุมซ้ายอันนี้คือจุดที่เราเริ่มต้นนะคะแต่ว่าเราจะจบที่ฝั่งนี้นะคะที่ฝั่งขวานะคะ ก็พอเราพอ1คอเสร็จนะคะโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ ควักธรรมดาที่บนหลักที่5ค่ะ ค่ะแล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องนี้ค่ะช่องถัดไปช่องนี้เลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปเลยนะคะช่องนี้ค่ะช่องใต้รักแร้ตัว จากนี้นะคะเราจะเริ่มแถวที่2กันเลยนะคะ แถวที่2นะคะก็คือเท่ากับว่าตรงนี้เป็นแถวที่2เลยนะคะก็คือโซ่5จบแถวที่1ที่โซ่5ตรงนี้นะคะควักธรรมดาตรงจุดนี้นะคะเป็นจบแถวที่1นะคะ ต่อไปก็เป็นแถวที่2เลยนะคะก็คือเริ่มต้นที่โซ่5ค่ะเสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ 5หลักในช่องเดียวกันค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3พอ1คอค่ะที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกัน5หลักค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ โซ่3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ ได้แบบนี้ แถวที่2นะคะของเสื้อแขนยาวของแขนยาวแบบที่2ค่ะได้แบบนี้นะคะต่อไป ช่วงยังอยู่ช่วงใต้รักแร้นะคะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ค่ะต่อเลยนะคะตรงนี้โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ตรง2ดอกนี้คือดอกใต้รักแร้นะคะถ้าใครมีดอกใต้รักแร้แค่1ดอกนะคะก็จะพอ1คอ5หลักแล้วก็โซ่5โซ่3นะคะพอ1คอ5หลักในช่องเดียวกันแบบนี้แค่ครั้งเดียวนะคะถ้าใครมี3ดอกก็3ครั้งนะคะ3 3 3ครั้งนะคะอันนี้คือดอกใต้รักแร้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะก็คือดอกใต้รักแร้ดอกที่2พอ1คอในช่องเดียวกัน5หลักค่ะ2ค่ะ3 4 5ค่ะ โซ่3 1 2 3พอ1คอที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน1 5หลักค่ะ2 3 4 5ค่ะ โซ่3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เป็นช่วงใต้รักแร้2ดอกนะคะถ้าใครมี3ดอกก็จะต้องแบบ3ดอกแบบนี้ ฐานของดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ แถวที่2นะคะ ต่อไปค่ะเป็นช่วงที่เป็น ต่อจากใต้รักแร้แล้วนะคะ ตรงนี้พอโซ่3เสร็จปุ๊บโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปเลยค่ะช่องนี้เลยนะคะ ช่องนี้เลย โซ่3 1 2 3ค่ะพอ1คอค่ะบนหลักที่1หลักนี้ 1หลัก พอ1คอบนหลักที่2พอ1คอบนหลักที่3พอ1คอที่ในช่องถัดไปช่องที่เป็นโซ่3นะคะ2หลักในช่องเดียวกันค่ะ โซ่3ค่ะ พอ1คอที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน2หลักค่ะ พอ1คอค่ะบนหลักที่1 1หลัก พอ1คอบนหลักที่2ค่ะ พอ1คอบนหลักที่3ค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไป โซ่3ค่ะ พอ1คอบนหลักที่1ค่ะ1หลัก พอ1คอบนหลักที่2ค่ะ พอ1คอบนหลักที่3ค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไป2หลักในช่องเดียวกันค่ะ1 2ค่ะ โซ่3พอ1คอค่ะที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน2หลักค่ะ1 2ค่ะ พอ1คอบนหลักที่1พอ1คอบนหลักที่2พอ1คอบนหลักที่3ค่ะ โซ่3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะเราจะถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนครบรอบแถวเลยนะคะจนมาถึงดอกนี้นะคะดอกนี้นะคะเป็นดอกสุดท้ายเป็นดอกสุดท้ายคือดอกนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนึงแล้วก็มาต่อแถวที่3กันค่ะ ตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะแถวที่2ตามนี้วนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึง ดอกสุดท้ายนะคะของแถวที่2นะคะ แถวที่2นะคะเดี๋ยวเรามาจบแถวที่2กันก่อนนะคะตรงนี้ ดอกสุดท้ายนะคะพอเราพอ1คอหลักสุดท้ายเสร็จแล้วเราโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ ช่องสุดท้ายค่ะก็จะได้แบบนี้ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะค่ะเราจะจบแถวที่2ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นแถวที่3นะคะ แถวที่2จบตรงนี้นะคะได้แบบนี้ต่อไปเป็นแถวที่3นะคะเริ่มต้นด้วยโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะพอ1คอค่ะบนหลักที่1ค่ะ1หลักพอ1คอบนหลักที่2ค่ะ1หลักค่ะ พอ1คอบนหลักที่3ค่ะ1หลักค่ะ พอ1คอบนหลักที่4ค่ะ พอ1คอบนหลักที่5ค่ะ แล้วก็พอ1คอค่ะที่ช่องที่เป็นโซ่3นะคะ2หลักในช่องเดียวกันค่ะ1 2ค่ะ โซ่5 โซ่3พอ1คอค่ะที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกัน2หลักค่ะ1 2ค่ะ พอ1คอบนหลักที่1ค่ะ1หลัก พอ1คอบนหลักที่2ค่ะ1หลัก พอ1คอบนหลักที่3ค่ะ1หลัก พอ1คอบนหลักที่4ค่ะ พอ1คอบนหลักที่5ค่ะ เสร็จแล้วโซ่3ค่ะ1 2 3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป ค่ะแล้วก็โซ่3ค่ะดอกแรกต่อไปดอกที่2นะคะพอโซ่3เสร็จพอ1คอค่ะบนหลักที่1เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปเลยนะคะทุกดอกเลยนะคะจนจบแถวนะคะแถวที่3นะคะพอ1คอของทุกหลักเลยนะคะบนหลักทุกหลักเลยนะคะ บนหลักทุกหลักเสร็จก็พอ1คอที่ช่องนี้ค่ะช่องกลางช่องที่เป็นโซ่3 2หลักในช่องเดียวกัน แล้วก็โซ่3 1 2 3ค่ะพอ1คอที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกัน2หลักค่ะ1 2ค่ะ โซ่ พอ1คอค่ะบนหลักที่1ค่ะหลักถัดไปหลักนี้นะคะ1หลักพอ1คอบนหลักที่2เราจะพอ1คอทุกหลักเลยนะคะ บนหลักทุกหลักเลยนะคะจนครบดอก ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะดอกถัดไปก็จะเหมือนกันนะคะเราก็จะเริ่มต้นที่โซ่3ของดอกนะคะแล้วก็พอ1คอนะคะไปทุกหลักเลยนะคะแล้วก็มาพอ1คอที่ช่องนี้2หลักแล้วก็โซ่3แล้วก็พอ1คอ2หลักอีกทีหนึ่งเหมือนแบบนี้ทุกดอกเลยนะคะ จนไปถึงเราจะถักแบบนี้วนไปถึงดอกสุดท้ายคือดอกนี้ค่ะ แถวที่3นะคะ แถวที่3นะคะดอกสุดท้ายคือดอกนี้นะคะเราจะมาดูตอนจบแถวที่3กันอีกทีนึงนะคะแล้วก็ต่อแถวที่4กันนะคะตอนนี้วนไปตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะแถวที่3นะคะ เรามาถึงดอกสุดท้ายแล้วนะคะ ของแถวที่3คือตรงนี้ ต่อไปจะเป็น เดี๋ยวเราจบแถวที่3กันก่อนนะคะ พอเรามาพอ1คอมาที่หลักสุดท้ายแล้วได้หลักสุดท้ายแล้วค่ะ เราโซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ก็จบแถวที่3ก็จะได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่3จะได้แบบนี้ แถวที่3นะคะจบแถวที่3จะได้แบบนี้นะคะ ช่วงใต้รักแร้จะมีแค่2แถวนะคะ เราช่วงที่เป็นแขนจะมี3แถวแล้วนะคะ ต่อไปจะเริ่มแถวที่4ตรงนี้นะคะ แถวที่4ตรงใต้รักแร้มีแค่2แถวนะคะ แต่ว่าจะเป็นแถวที่3นะคะ ตรงนี้คือแถวที่3 ต่อไปเป็นแถวที่4นะคะ ถ้าถักแถวที่4นะคะ ตรงใต้รักแร้จะมีแค่3แถวค่ะ เริ่มเลยนะคะ แถวที่4แถวที่4เริ่มต้นที่โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะ บนหลักที่1หลักนี้1หลักค่ะ พอ1คอบนหลักที่2ค่ะ พอ1คอบนหลักที่3ค่ะ พอ1คอบนหลักที่4ค่ะ พอ1คอบนหลักที่5ค่ะ พอ1คอบนหลักที่6ค่ะ พอ1คอบนหลักที่7ค่ะ พอ1คอที่ช่องค่ะ ช่องถัดไปคือช่องนี้นะคะ ช่องที่เป็นโซ่3 2หลักในช่องเดียวกันค่ะ โซ่3ค่ะ 1 2 3 พอ1คอค่ะ ที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน2หลักค่ะ พอ1คอค่ะ ที่บนหลักที่1เราจะพอ1คอทุกหลักไปนะคะ จนครบดอกเลยนะคะ บนทุกหลักเลยนะคะ หลักละ1หลักค่ะ บนหลักนะคะ พอ1คอบนหลักถัดไปค่ะ แล้วก็พอ1คอบนหลักถัดไปค่ะ1หลักค่ะ พอ1คอค่ะ บนหลักถัดไป แล้วก็พอ1คอค่ะ บนหลักถัดไปค่ะ เสร็จดอกที่1ค่ะ แถวที่4นะคะ เสร็จดอกที่1ต่อไปค่ะ เป็นดอกที่2นะคะ ของแถวที่4นะคะ ดอกที่2นะคะ เราจะพอ1คอบนหลักที่1ของดอกถัดไปเลยค่ะ พอ1คอค่ะ บนหลักที่1 1หลัก พอ1คอบนหลักที่2พอ1คอบนหลักที่3พอ1คอบนหลักที่4ค่ะ พอ1คอบนหลักที่5พอ1คอบนหลักที่6ค่ะ พอ1คอบนหลักที่7 พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะช่องนี้เลย2หลักค่ะในช่องเดียวกัน โซ่3พอ1คอบนหลักที่1ค่ะ1หลักนี้นะคะหลักถัดไป พอเอามาใช่ค่ะพอ1คอที่ช่องเดิมก่อนค่ะเราจะพอ1คอที่ช่องเดิมช่องเดียวกันก่อนนะคะ2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ พอ1คอค่ะบนหลักที่1ค่ะ1หลักค่ะ พอ1คอบนหลักที่2ค่ะ พอ1คอบนหลักที่3ค่ะ พอ1คอบนหลักที่4ค่ะ พอ1คอบนหลักที่5ค่ะ พอ1คอบนหลักที่6ค่ะ แล้วก็พอ1คอบนหลักที่7ค่ะ ค่ะเราก็จะถักแบบนี้ทุกดอกไปเลยนะคะดอกถัดไปเราก็จะเริ่มพอ1คอบนหลักที่1แบบนี้ แล้วก็วนไปเลยค่ะจนครบดอก ค่ะจนครบดอกแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะเริ่มถักดอกถัดไปเรื่อยๆจนไปถึงดอกสุดท้ายนะคะ จนไปถึงดอกสุดท้ายคือดอกนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันที่ดอกนี้กันอีกทีหนึ่งแล้วก็มาต่อแถวที่5กันค่ะตอนนี้ก็วนไปตามนี้เลยนะคะ พอ1คอทุกหลักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อช่วงสุดท้ายของแถวที่4แล้วก็ ดูช่วงสุดท้ายของแถวที่4แล้วก็ต่อแถวที่5กันอีกทีนึงนะคะวนไปเลยค่ะ